สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นนิเคอินะครับหุ้นนิเคอิบ่ายนะ นิเคอิบ่ายแล้วเอามาชมกันเลยนะครับไม่ได้ไม่เสียเวลานะครับครับตามนี้เลยนะครับจดเอานะครับตามนี้นะครับ สองสามเมื่อเช้าเนี่ยหลุดนะขออภัยด้วยหลุดแบบไม่ใกล้ไม่เคียงเลยครับเอาใหม่นะครับครับ
ครับโอเคนะครับตามนี้นะครับขอขอขอบพระคุณนะครับขอให้มานะวันนี้นะรอบบ่ายเนี่ยนะครับครับโชคดีโชคดีครับครับครับสวัสดีครับ